น่าจะ ร้อยเปอร์เซ็นต์แล้วนะครับ
ไม่เกี่ยวกับผมเด้อ
พี่ชาญชัย
ว้าไม่เกี่ยวกับผม
พี่ชาญชัยเป็นยังไงนะครับ
อะไรล่ะ
พี่ชาญชัยนะครับ
ไม่
เอาต่อต่อต่อยังไม่จบ พอแล้วพอแล้ว ครับผมวันนี้ ย่าอชิรำ แก้บน สองหมื่น ซับนะครับ แล้วก็ผู้ใหญ่ หนึ่งพัน ซับนะครับ แล้วก็พี่ชิดปากแปร อ่า หนึ่งหมื่น ซับก่อนปีใหม่นะครับ แล้วก็ พี่เสือพาไปนะครับ หนึ่งหมื่น ซับเหมือนกันครับผม ครับผมตอนนี้ อ่าลำแก้บนนะครับ หนึ่งพัน หนึ่งหมื่น ซับสองท่าน แล้วก็สองหมื่น ซับหนึ่งท่านครับผม
ครับผมฝากด้วยนะครับผมชิดปากแปรนะครับผมกดไลค์กดแชร์ให้ด้วย
ขอจบคลิปแค่นี้ก่อนนะครับ อ่า